เสียงเพลงจังหวะสนุกๆแบบนี้ถูกเปิดขึ้นในทุกเวทีรับฟังความคิดเห็นตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา สร้างความรู้สึกสนุกสนาน ปลุกใจผู้เข้าร่วมสัมมนาให้เกิดความรู้สึกว่า ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในฐานะประชาชนคนไทย ควรที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยการเสนอแนะความคิดเห็นในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นายมานิตสุขสมจิต รองประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ กล่าวถึงจุดเริ่มต้นของเพลงรัฐธรรมนูญของเราว่า มีผู้ประสงค์ดีท่านหนึ่ง แต่งทำนองเพลงมาให้ฟังโดยที่ยังไม่มีเนื้อร้อง เมื่อได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นจังหวะที่สนุก แต่ขาดความเข้าใจว่าต้องการสื่อสารอะไรกับคนฟัง จึงได้แจ้งให้ไปแต่งเนื้อร้องประกอบทำนอง จนกระทั่งกลายเป็นเพลง รัฐธรรมนูญของเรา
เรื่องเพลงรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นแนวคิดของ ผู้ที่หวังดีต่อการยกร่างรัฐธรรมนูญเขาเสนอตัวมาเองโดยผมไม่ทราบเรื่องมาก่อนเลยอยู่มาวันหนึ่ง ก็มีคนเอาทำนองเพลงมาให้พวกเราฟังว่าเอ๊ะเนี่ยถ้าจะแต่งเพลงอย่างเงี้ย จะได้ไหมเราก็บอกว่าฟังแต่ทำนองมันก็คลึกครื้นดีนะแต่ว่าถ้ามีเนื้อด้วยก็จะดีเขาก็แต่งมาแล้วเอามาให้ฟังกันวันนั้นก็ ผมก็เลยขอให้เปิดให้ที่ประชุมกรรมาธิการฟังเลยที่ประชุมก็ชอบใจนะครับขอให้เปิดให้ฟังแล้วขณะนี้ก็ทราบว่ามีคนเข้ามา โหลดเอาไปเปิดเผยในที่ต่างๆเอาไปเปิดในที่ต่างๆมากนะครับ
อุ้ย สุวิทย์ อินทรนุกูลกิจ ผู้พิการทางสายตา เป็นผู้ที่ถ่ายทอดบทเพลงรัฐธรรมนูญของเรา สามารถสื่อความหมายของเพลงบนจังหวะที่สนุกสนาน น้ำเสียงโดดเด่น มีเอกลักษณ์ชวนให้ติดตาม ด้วยความตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปประเทศ แม้ว่าตนเองจะมองไม่เห็น แต่มีใจรักในเสียงดนตรี จึงคิดว่าเพลงน่าจะเป็นสื่อกลางได้ดีที่สุด
ครับก็ <clears throat> ตอนแรกเลยนะครับอุ้ยก็เข้าไปใน Facebook ครับแล้วก็เห็น แบบเพจของรัฐธรรมนูญนะครับก็เลยเกิดความคิดว่า เออเรามองไม่เห็นแล้วเราจะสามารถช่วย สังคมหรือเราสามารถช่วยอะไรได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยแบบว่า ความฝันของอุ้ยเองคืออยากเป็นนักร้องแล้วก็ อยากเป็น แบบอยากเป็นครูสอนร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่องดนตรีอยู่แล้วเราก็เลย เออน่าจะทำอะไรได้ก็เลย คิดว่าเราจะทำเพลงรัฐธรรมนูญขึ้นมาดีกว่า ก็เลยมาปรึกษากับพี่จ๋าที่เป็น คนแต่งเพลงทั้งเนื้อร้องและทำนองครับก็คืออุ้ยกับพี่จ๋าเนี่ยจะทำงานด้วยกันตลอดเวลามีดนตรีมีเพลงอะไรมารับงานเนี้ยพี่จ๋าก็จะเป็นคนแต่งเพลง แล้วอุ้ยก็จะเป็นคนร้องเนี้ยก็เลยปรึกษาพี่จ๋าว่าถ้าเกิด อุ้ยจะทำเพลงเนี้ย คิดว่ามันจะพอเป็นไปได้ไหมพี่จ๋าก็เลยแต่ง เนื้อร้องกับทำนองมาให้ แล้วอุ้ยก็ลองฟังดู
อุ้ยสุวิทย์ อินทรนุกูลกิจ หวังเพียงแค่ใครก็ตามที่ได้ฟังเพลงนี้แล้ว จะเกิดความรู้สึกร่วมไปกับเนื้อหาและทำนองเพลงรัฐธรรมนูญของเรา เป็นความภูมิใจของนักร้องผู้นี้ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการปฏิรูปประเทศ และร่วมจัดทำรัฐธรรมนูญโดยวิธีการใช้บทเพลง
ภูมิใจที่อย่างน้อยเราก็ เป็นอีกหนึ่งแรงเนาะเป็นอีกหนึ่งแรงที่เราจะสามารถที่จะถ่ายทอดบทเพลง ให้เป็นกำลังใจกับ คนในสังคมแล้ว ก็หวังว่าคนเมื่อทุกคนได้ฟังเพลงนี้ก็ น่าจะแบบว่าหนึ่งก็คือน่าจะมีกำลังใจสองก็น่าจะ เหมือนกับว่ามาช่วยกันเกี่ยวกับเรื่องยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมาช่วยกัน
เพลงรัฐธรรมนูญของเราเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะมีผู้ที่สนใจนำไปเผยแพร่ตามช่องทางต่างๆมากมาย ทั้งวิทยุ โทรทัศน์ และสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งผู้จัดทำเพลงยินดีที่จะให้เผยแพร่และประชาสัมพันธ์เพลงรัฐธรรมนูญของเราในทุกช่องทาง โดยไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น เพียงคาดหวังว่าทุกคนจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการร่างรัฐธรรมนูญ ให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริง จุฬารัตน์ พันทศรีถ่ายภาพ สุดารัตน์สร้างถิ่นรายงาน
ได้เวลาที่เราทุกคนสร้างกฎขึ้นใหม่ ให้เป็นรัฐธรรมนูญของเรา ผ่านไปแล้วคืนวันเลวร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องเก่า วันนี้พวกเราเริ่มใหม่
อยากมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของเราวาดความฝันด้วยมือพวกเราร่วมใจ อนาคตไม่ใช่ความฝันวันนี้เราเลือกได้ มาร่วมสร้างใหม่ด้วยกัน